บทนั่นน่ะ
เออ
บัตรโอ้โหตาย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 
เอาอีกเร็วอีกเร็ว
อีกแล้วอีกแล้ว
แคบแคบหมู
ส้ม
แคบหมู แคบหมู
แคบหมู
เออแล้ว
แคบหมูโอ้ได้อีกแล้วเว้ยมันทำไมเก่งอย่างนี้ แคบหมู แคบหมูนี่แคบหมูได้ด้วยอ่ะ
หมูแปลว่าอะไร
โอ้โห นะ
หมูภาษาอังกฤษ
หมูหมู
แคบหมู
หมีไม่ใช่หมีปะหมูภาษาอังกฤษว่าอะไร
แคบหมู หมูหมู
หมู
พริก โอ้ยเก่งอีกแล้ว
เออ
แล้วรถล่ะ
ตอบ
รถ
ดอกเออ
เออรจนานี่คือ dog เหรอ โอ้โห
ได้
แล้วนี่คนเนี้ยเนี่ยนี่คนเนี้ยนั่งอยู่นี่ เนี่ยนั่งอยู่เนี่ย
มิสเตอร์ต๋อง
มิตรเต่า
ไม่เจอตองอีกแล้วไม่เจอตองโอ้ยทำไมเก่งอย่างนี้วะ
งูแปลว่าอะไรลูก
งูงูงู
สนิท
นี่เอ่อ
snake โอ้โห
กระต่ายอ่ะ
กระต่าย
เรา
ฮะ
แลปิด
แลบแลบ โอ้โห
rabbit
โอ้
แล้วใครเป็นคน
ย
แล้วเต่า
สอนเขาเนี่ย
เดี๋ยวป้าจะไป
อ่ะ
ใครเป็นคนสอนเขาเนี่ย
โพสต์เลยว่าเด็กเก่งเลย
เต่าอ่ะ
ใครคอยสอนเขาอะ
ข้อถก
โทษ
มันจำมัน
แต่ว่า
โท
เอง
เตา
โอ
จำเองเหรอ
เออเปิดการ์ตูนให้มันมันก็จำเอง
้
Lion
เหรอ
ละอ่อนสิงโต
โอ้แล้วสิงโต
เออ
โอ้ยเสือ เสือ เสือ
แม่เก็บ
เสือ
ฮะฮะ
Tiger
tiger โอ้ยโอ้ย tiger อ๋อ
เสือ
tiger ก็ได้นี่หว่า tiger ก็ได้นี่หว่า โอ้โหทำไมเก่งอย่างนี้
Kangaroo Kangaroo ล่ะ Kangaroo
kangaroo
แฮกลูสิงโต
จิงโจ้ kangaroo ก็รู้จิงโจ้โอ้ย kangaroo จิงโจ้
还有他
อันอันขายของ.
他的。